คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ซื้อเลขตัวใดก็
อืมหามาหลายแผงแล้วบ่พอตะพอนี่
ห้องก็พ่อหนึ่งห้าน่ะมีจักใบคือ
จ้า สี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้าโอ้หาทั้งสามตัวนี่
จ้า
หรือหกตัวเลย
หาสี่หนึ่งห้า
สี่หนึ่งห้า
จ้า
ได้มาแต่ใส่ก็ยาย
เด็กผู้หญิง
เด็กน้อยบอก
จ้า แล้วบันผู้หญิงน่ะก็เป็นผู้หญิงสินะ
เต้
จ้า
เอา
เด็กน้อยมันหนึ่งอยู่แล้ว
มันมันเฮ็ดอีหยังก็เด็กน้อยมันวางเลย
นมก็หา จ้า มันเอามือเบียดไปจก
มันไปกำนม
จ้าฮะนะสินะ
หา
จ้า
ฝันหรือเลี้ยงจริงนี่
เว้ยสะเดือดขึ้นมากกับตีห้าแล้วพอดี
โอ้ฝัน
ตีห้าสิบห้านาที
เสด็จฝันจนแจ้ง
จ้า แมน
ตีห้าพอดีหุ่มยาก็ได้
ตีห้าสิบห้านาที
แม่นแล้ว
จ้า
ตีห้าสิบห้านาทีพร้อม
แมนผู้ฝันก็เป็นผู้สี่
ตี
จ้า
โอ้ว่ามันเลี้ยงจริงเนาะ
แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วฝันอะไรแต่ก็ไม่ค่อยพลาด
แต่ว่ามันเห็นคือเลี้ยงจริงบาทนี่
จ้า
คือบ่ฝันเลยหาสี่หนึ่งหานี่ตีย่ายเลยตีตัวเองเป็นสี่น้ำ
จ้า
มือเป็นหา
แมน
นมเป็นหนึ่ง
แมนเล็กน้อยก็นึ่งก็แล้ว
เด็กน้อยก็หนึ่งอยู่แล้ว
ค่ะ
นำบ่ซ้ำก็ยังมาอ่านว่าหาอีกอยู่
แมน
ยังว่าเดมือใส่หาหาอีกอยู่
บ่น่ะได้เคยเสียคือ
บ่ เตี้ย
ก็สิกูเลย
ฝันแม่นบ่ยาย ยายอยู่บ้านใดเดียวกันออกตัวนี้สิไปหาเลยบาทนี่
<laughs>
<laughs>
อยู่บ่ไกลเราดอก
อยู่ว่าไก่ที่อยู่หนองบัวบ่
หา หามาสาม มื้อหรือสี่มื้อ
ที่ ยายสิว่ายายหยังจ้า
แม่หอม
เออแม่หอมนี่จำไว้เด้ออันพ่อค้าลอตเตอรี่จำซื้อเหล้าซอยข่อยเนี่ย เหล้าสิถือรางวัลที่หนึ่ง
จ้าจ้าถูก
อ่า
อันนี้ก็ไม่ได้หวังดอกที่หนึ่งแต่ว่าหวังสามตัวท้าย
คุ้มได้ยาย
จ้าจ้าจ้าเอาได้ได้รางวัลได้ดีหมด
ตัวละ กับเลขสองตัว
ก็บ่แน่มันอาจสิออกรางวัลที่หนึ่งก็ได้
เอาวันนั้นเนาะมาหา อันมหาเก้าสาม อันสาม สามหนึ่งเก้าอันบ่มหาเลขสามตัวหาใส่กับบ่มีเขาจะว่าสามหนึ่งเก้ามาแล้วเดี๋ยวจะสี่หนึ่งเก้าได้เลขสามตัว
ถือจ้อย
แล้วจ้า
ถือเลขท้ายติ
จ้า
นี
เก้า
่
อ้อนสี่หนึ่งเก้า
อย่าเจือบาทนี่ หาสามหนึ่งเก้าว่ามีมีแต่สี่หนึ่งเก้า
จ้าแล้วเดี๋ยวไปเดี๋ยวซ้ำ
อืม
บ่มีตัวตรงเขาก็
อันนี้ก็มีใบเดียวกันสี่หนึ่งห้า
จ้าหามาเดี๋ยวเลยหามาหลายมือแล้วเขาจะไปน้ำบ้านถามหากับบ่มี
อืม ก็เลยมาพอห้องก็พ่อ
มีแต่แปดหนึ่งหาแต่ว่าบ่เอา
ฝันแต่โดนไปนี่
ไว้มือขึ้นบ้าน
อ๋อฝันขึ้นบ้านนี่
จ้า
ฝันเสด็จดงตีห้าสิบห้านาทีอีก
เออว่าตีหาสิบหานาทีป้ากูฝันต้นเลยมาเลยเออเอากูก็เป็นซี่ปะ
จ้า
เด็กน้อยกับผู้หญิงอีกต่างหากมันก็หนึ่งอยู่แล้วเด็กน้อย
อืม จ้า
มันน้ำก็เป็นหนึ่งอยู่แล้ว
จ้าฝันแม่นบ่แม่
ห่วย ก็สิบเอ็ดก็ได้สี่หมื่นผลนี้ล่ะ
วาน วานเปิดแท่งพุ่นละติ
ฮะก็จะว่าไม่ใครซื้อดอกแต่ว่า
ฝัน อืมเอาเอา
ฟันได้คักๆว่าเอา
ว่าหันได้สิบเก้าตัวเดียว
บ่
บอกลูกสาวซื้อได้สองหมื่น
อ้ ว
วัดว่าเขาเป็นเป็นนอนอยู่ท้องหน้า วัดว่าเขาเอา ไผ่สิบเก้าตู้มาปูให้นอน
เจ้ อืม
มาปูไว้แล้วก็เลยเอาผ้าไปปูนอนไม่สูสูคือใบใหญ่คือจังนั้นนั่นแน่สูก็เห็ดเป็นกอบเป็นกองสิ
จ้ะ
เจ้ามักบ่แม่นบ่ไผ่แต่ว่าบ่เคยเห็นเสีย
อืม
นับบ่มันสิบเก้าตู้ เอาจอดน้ำมวนมันเป็นสิบหกน้ำบ่เศร้า ไปจากหันเขาเจ้าจากตักบัตรจากหันเฮ็ดบุญนั่นนะ
จ้ะ
บัดเขาเจ้าแล้วพอได้ตาดีบ่ได้เด้อเลขตำบลกันไปเห็นหนึ่งกับเก้า ก็แต่ว่า
อืม
แม่บ่ซื้อดอกอีหลาตัวซื้อแต่เรื่องวันนี้ก็
ฟันแม่นอยู่ฟันแม่นตลอดเนาะ
สองหมื่นป้าได้สามหมื่นห้า
งวดวังหันได้หนึ่งเก้างวดนี้ได้หนึ่งห้า
จ้า จ้า
สี่หนึ่งห้าสามตัวเข่งเข่ง
แค่นี้ละ แค่นี้ตัวเดียวโคโลแค่นี้
อ่ะ จ้ะ
โลเล่นวะ
ตัวเดียวโคโล
จ้าแล้วก็ก็มาซื้อใต้ดินพร้อมก็ซื้อเท่านี้ที่จบ
แม่หอมบ้านน้องบัวสาดเนาะแม่เนาะ
จ้า
เอากันออกตัวนี้สิขึ้นพ่อคุณแม่ท่านที่เลย เนาะ
น้ำหัวเทียน
น้ำหอดเฮียนผุนนิบาทนี่
น้ำหอดแค่นี้ขายบ้าน
อยู่คุ้มไหนล่ะยาย อยู่คุ้มไอ้แต่เหี่ยวปะ คุ้มวัด
เออนั่น
เป็นเรื่องกับไก่เหี่ยว
พ่อค้าลอตเตอรี่หูจักอยู่
ครับไก่เหี่ยวกับหัวจักไก่เหี่ยว
เต้
เหี่ยวขายน้ำอ้อย แม่น
งวดวังหันถือก สองหมื่น
อันว่าหันมาซื้อแต่ให้ลูกสาวซื้อ
อ๋อลูกสาวซื้อ ถ้าฟันนี่
วันนี้แม่เอา
ปานเปิดแท่งเนาะ
อันแม่ส่วนมากแม่สิซื้อซ้ำนี่ละ
แม่นแห้ง เต้
อันไปซื้อไก่เจ้าเขาจะเฮามันมันลายแล้วเสียกันซื้อน้ำกันมันขัดกัน
เต้
จ้ะ
ดวงเพิ่นมาขัดเนาะ เอาเอาโชคมานอยู่ดอกแม่นรางวัลที่หนึ่งหอดที่หาอยู่ดอก ตั้งเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัว
เอา ไม่ได้ขอหลายดอกขอซ้ำเขามีทรัพย์ล่ะ
จ้า
จ้ะเขามีทรัพย์ไหนก็ได้ซ้ำนั่นล่ะ
เอา พอแต่ถือกเนาะรางดับรางวัลใดก็ดีใจหมด
จ้ะ ตั้งเสียกันตั้งเสียกันซื้อว่าซื้อก็ต้องสองใบสามใบกันมั้ง
จ้า
แต่พอพอได้รุ่นน้ำโมว่าเจะของเลยซื้อ <laughs> มา
<laughs> คุณแม่หอมเล่าฝันว่าอัน เด็กน้อย
กำเลยกำเนาะ
อืมเด็กน้อยกำนมว่าสั่น ฝันจนว่าแจ้ง จนว่าฮอดตีห้าสิบห้านาที
ฮะสินะ
ที่
ก็เดินกันมาห้อยสี่ห้าสิบห้านาทีปั๊บ
อืม
วันขอสิแกง
ยังยังเดมือหาหาอยู่
เออเออ ไปละฮะ
<laughs> โอ้เออจ้าจ้า
ว่าบางหันได้เก้าหนึ่งเก้าสามตัว
นาน
สิบหู
โอ้ยพี่น้องพี่น้องอัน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 เกเต้นรถที่นี่หวัดดีค่ะเกหวัดดีค่ะ
ค่ะ
มาจังไดเว้าไม่ดูได้สามตัวดิ
ของวัดบางหันได้เก้าหนึ่งเก้า
ค่ะ
ทะเบียนรถแล้วก็แค่นฝันมันเลยตรงก็เลยได้
ปาดเป็นหยังคืออันบ่ให้ไปหาบาดนี่ปิดข้าวบ่
ย่านย่านย่านโควิด
<laughs> โอเคเต้นรถเล่าย่านโควิดแต่ว่า
จ้าก็เลยขอพักก่อนนะจ้า
จ้าแต่ว่ากระถือกอยู่
จ้าขอโทษเอฟ ซี หลายๆด้วยจ้าคือหอดคือเก่าเหมือนเดิมจ้า
ค่ะ
มาธุระมาแตะสวนปาล์มก็เลยม่อมแม่ม
ว้ายยังสวยคือเก่ายังสวยคือเก่าเก้าหนึ่งเก้าวะติ
จ้าได้อยู่
สามตัวผลตัวนี้
งวดนี้ก็ มัก
งวดนี้ได้ไปบัดนี่
บ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่ง สองตู่มักสามแปดป้ายรถได้ป้ายรถมา บนนะเก้าหนึ่งหนึ่ง
ติ บน
ล่างนะสามแปด
งวดวันที่สองนี่ติ
จ้าแต่ว่าพอท่านได้ฝันอีกเด้ถ้าฝันมันจะเป๊ะนะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าฝันฝันตรงวดว่าเพิ่นเอาเกียนโบราณน่ะเป็นทุกท่องมาให้เต็มบ้านบ้านเลขที่มันหนึ่งเก้าหนึ่ง
อืม อืม
ก็ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเก้าหนึ่งหนึ่งหลายใบอยู่
ติ
หนึ่งเก้าหนึ่งอะนะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
จ้า
มาอีกบ่เหงือเก้าหนึ่งนี่เหงือหนึ่งเก้านี่
บ่รู้คือกัน
เนาะแต่ว่ามันกับบังเอิญอยู่ดิอ้าวเฮียสวัสดีค่ะเฮีย
แค่สีรถเลย
เป็นจังไดคือเป็นตะเมียตะม้อยแท้
บ่ได้อยู่ได้เศร้านี่นะ อยากน้ำรถได้ขายรถดีก็เลยบ่ได้อยู่ได้เศร้า
เออ ดูหลายขยันหลายเนาะเอาสรุปเอาตัว งวดวันที่สองนี่ตัวใดก่อน
ก็ บ้านเลขที่ล่ะบ้านเลขที่หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
วันนี้ป้ายไม้ที่ได้มาหมู่ว่านนี่มัน อ่าสี่สามสองห้า
สี่สามสองห้า
งวดที่แล้วได้มาหนึ่งหกหกก็หันหัวขึ้นเป็นหนึ่งเก้าเก้ามันตรงกับที่คนมาสิบใส่หูแล้วว่าเก้าเก้าเก้าฉันเลยได้ยินเป็นเก้าหนึ่งเก้า
อืม
ในฝันน่ะ
จ้ะ
ก็เลยได้นะวันนี้ว่ามัก มักบ้านเลขที่กับป้ายรถนั่นแหละสองห้าสี่สามสองห้าเก้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะนะ
อืม ค่ะ
สามแปด
สามแปดน้ำแม่นบ่
จ้าสามแปด
เก้าหนึ่งหนึ่ง
บ้านเลขที่
แล้วก็สามแปดแล้วก็ทะเบียน
จ้าสองห้าป้ายรถ
อ่า
สี่สามสองห้า
สี่สามสองห้า
จ้า
อ่าทะเบียนรถเนี่ยสี่สามสองห้าบ้านเลขที่เก้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งเออหนึ่งเก้าหนึ่งอ่ะล่ะ
หนึ่งเก้าหนึ่ง
แต่ว่ามักหนึ่งหนึ่งนะ
โอ้ก็เลยสิซื้อเก้าหนึ่งหนึ่ง
มักหนึ่งหนึ่ง จ้ะ หกประตูเลย
สามแปดได้ป่ะเนี่ย
สามแปดนี่ก็เลขไฟรถคือกัน
อืมสามแปดกับรถคือกันนั่นเนี่ย
ลงกับบ่เป็นหยังจ้ะเพราะว่าบ่ได้เห็นกันเป็นปีแล้วกับเจรัดมานี่นะ
อ๋อเป็นยังดอก จ้า
ก็ได้อยู่ได้ได้มาตลอดอยู่ที่เจ
ว่า
เว้นมาก็ได้มาตลอดบ่ได้ตั้งใจซื้อไปหยิบลอตเตอรี่มันก็ได้โลดจังสินะ
เงือบาทนี่เลขถูกสิให้ไปหาบ่บาทนี่
ก็ให้ไปอยู่ขันอยู่บ้านงวดหกเจ็ดศูนย์สามลูกสาวไปส้นแท็กซี่แห้งได้ทั้งบนทั้งล่างหกเจ็ดศูนย์สามน่ะได้ได้เต็มเลย
อ
แล้วก็มาได้งวดอันหกหนึ่งแปดก็ได้ไปมาสี่หนึ่งหกแปดก็ได้โตดร้อยหนึ่ง
ืม จ้า
ได้มาตลอดนี่สี่หางวดมานี่
ได้ยินข่าวอยู่นะ
หลังจากที่ห่างหายไปโดน
เออได้ตลอดคือเก่า
ได้คือเก่า
ได้คือเก่าบ่บ่บ่เว้น
แต่ว่าเราแห่งบ่ออกซื้อ
อืมบ่ได้บอกได้คือเก่า
บ่ออกซื้อบ่ออก ยูทูบ เนาะเกเนาะ
จ้าบ่ได้ออกแต่ว่าซุ่มไล่ๆก็ส่งให้ก็ได้คือเก่าอยู่
เอา เต้
<laughs> เขาขอมา
ในไล่กลุ่มหมู่พวกน่ะ
จ้าอืมอืมบ่
อันนี้ของมัน
บ่ยี่
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่ว่าดอกแม่ผู้ใดก็อยากถือกมืดเลขน่ะ
บอดี้อันผู้ลางคนเฮาก็อันเฮาบ่เลยเขาเขาก็ว่าเฮา
นี่ตน เอฟ ซี อยู่ที่เพิ่นบอกว่าถามหาเฮาว่าบ่ได้ออก YouTube เพราะว่ามันยาก ทั้งขายทานทั้งเฮ็ดสีรถทั้งสวนปาล์มไปตัดปาล์มน้ำมัน
อืม
เออได้ได้ยินข่าวอยู่
มันยุ่ง
อืม
ยุ่งมากบ่มีเวลาสิมาออก YouTube มาเจอกันอยู่ตลาดตรงนี้
จ้าจ้าจ้า อ่าเจอกันโดยบังเอิญพี่น้อง
ค่ะคิดฮอดทุกคนเลยค่ะ เอฟ ซี มันมืดเนาะมันมืดนะเจ๊
จ้า จ้าจ้าเอาขอบคุณมากๆบ่ท่านได้ยังมาพ่อแม่หอมเล่า
ได้ของกินแล้วบ่ จ้า ค่ะ
ฝันดีฝันเด็ด
หอมกับว่าต้องอันนั้นดอกก็ว่าไปนั่นโลดเด้อ
จ้าเอาเท่านี้เด้อเจ๊เด้อเฝ้าเด้อมันคำมันคำ
จ้าจ้าอ่าขอบคุณค่ะเกเต้นรถนะคะพี่น้อง เกเต้นรถ
เก้าเป็นไอ้แม่เจ้าเป็นบ้า
ห่างหายกันไปโดนพี่น้อง เอฟ ซี เจเต้นรถเพิ่นกะ โชคดีโชคหมานอยู่คือเก่าพี่น้องงวดนี้แล้วก็บอกมาแล้วล่ะ
แต่ว่าการ ก็เจ้าดังคักที่วางหันมันต้องบวงว่ามันที่เจ้าได้หน่อยดิ
ได้มาแต่ใส่หรอแม่
อันมันมาเข้ากัน
พี่มาพี่มาพี่
มาตา
ตัน
มาตาตั้งโนเวพุ่นน่ะ
เตี้ยเลขมาแต่นอกตัวนี้
อันนี้ก็เจ้ากัน บัดเขาเจ้าถือแล้วเขาเจ้าเขามาซื้อฟังดอก
อืม วันนี้เพิ่นได้มาไป
อันนี้ว่าลูกเขากัน
อ๋อ เอาวันนี้ก็มีแต่เลขฝันคุณแม่นี่แหละเนาะ
แต่ยินแต่ซื้อเห็นแต่จริงแล้วบัด
เตี้ย
จ้า
เออ
จ้า
อยู่ใกล้ๆกันนี่ล่ะแม่เอ้ยอยู่บ้านแดงนี่ล่ะ
ฮะ จ้าจังหวะนี่ละ
ค่ะเอาเลขคุณแม่หอมนี่ก็คือสี่หนึ่งหาเนาะ